เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ลมแรงเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็จะมาให้อาหารนก ทุกครั้งที่เราออกจากตลาดมานะคะ เห็นไหมคะเขาจะมานั่งเห็นไหมคะ เขาชอบมากนะคะ ขนมปังเห็นไหมคะ บรรยากาศครึ้มฝนอีกแล้วนะคะ ครึ้มได้จริง ๆ เลยเห็นไหมคะ โอ้โหนกจะสวยมากเขาจะมากินทุกวันนะคะคือถ้าเราให้แล้วเขาจะรู้ว่าเออขนมปังอยู่ตรงไหนส่วนไหนเห็นไหมคะ เนี่ยนี่คืออยู่ข้างอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะอยู่โซนเนี้ยบรรยากาศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นไหมคะก็ได้ให้อาหารนกไปแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็มาเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็มา เขารู้ว่าเราให้อาหารเขาทุกทุกครั้งที่เรามาเขาก็จะรู้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาเพียบแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ นี่แหละความสุขที่เรามีให้กับ สัตว์เห็นไหมคะ วิวจะสวยมากเห็นไหมคะบนท้องฟ้า เขาก็ลงมาเองค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แค่10-20 บาทแล้วก็ซื้อขนมให้สัตว์ได้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะอร่อยมากโอ้ยไม่ต้องชิงกันนะคะ ไม่ต้องชิงกัน ไม่ต้องชิงกันมีเยอะแยะ ซื้อให้เยอะแยะเลย เห็นไหมคะ มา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  มากินกันเห็นไหมคะ นี่วิวบรรยากาศที่เราอยู่เห็นไหมคะ อุ้ยเดี๋ยวเขารู้แล้วว่าอาหารลง ใส่น้ำนะคะ เห็นไหมคะ นี่เขาจะวิ่งมาเอาละ เห็นไหมคะเขาจะชิงกัน เห็นไหมคะ นี่คือความสุข เล็กๆน้อยๆที่เราได้ให้นะคะอือฮึ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้ไปแล้ว เราจะไม่หวังอะไร เราจะให้ความสุข กับ สิ่งที่เราให้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แค่นี้น้องเขาก็โอเคแล้วเนาะน้องนกฉลาดมากนะคะแต่เดี๋ยวพอเรากลับเขาก็จะมากินที่ว่าที่เป็นปูนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเขาจะรู้มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก ยิ่งหลังบ้านยิ่งเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ให้อาหารสัตว์นะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ อะไรนะมาขี้มาอะไรตรงหลังบ้านอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ นี่คือรอบบ้านรอบอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เห็นไหมคะนี่คือโรงเรียน วันนี้เข้าโซนที่โรงเรียนเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยวันนี้ไปจ่ายตลาดมาดูตะกร้านะคะ <laughs> รถเข็นรถเข็นเห็นไหมคะ วันนี้เราเข้ามาที่โรงเรียนเห็นไหมคะที่โรงเรียนเห็นไหมคะเนี่ย ที่โรงเรียน วันนี้เด็กเขาก็เข้าเรียนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เอ๊ะเห็นไหมแอบมาแล้วแอบแล้วมาแล้ว เนี่ยพอเราจะกลับเขาก็แอบมาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่ความสุขที่เรามี เห็นไหมคะ ได้เห็นสัตว์ ได้ทานอาหารสิ่งที่เราให้เราก็มีความสุขนะคะ ยิ่งวันนี้วันสงกรานต์ด้วย เราก็ได้ทำบุญให้สัตว์ไปด้วย เล็กๆน้อยๆเห็นไหมคะ อาจจะไม่เยอะแต่ละความสุขของเรา เห็นไหมคะ วันนี้แดดมาแล้วนะคะ แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว เห็นไหม เยอะแยะเลยเห็นไหมคะโอ้สวยมากเลยเห็นไหมคะอุ้ยเห็นไหมตะกี้ไม่มา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้มาแล้วเหรอ ก็จะว่าเป็นกลุ่มนะคะจะว่าเป็นกลุ่มเห็นไหมคะ ท้องฟ้าจะสว่างแล้วก็มีเมฆด้วยเห็นไหมคะ เนี่ย ความสุขมันต้องไปหาที่อื่นนะคะ แค่เราทำแล้วก็มีความสุขแหละ เห็นไหมคะ เนี่ยน้องๆเขามาทานอาหารที่เราให้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห เยอะแยะเลย เนี่ยที่พื้นเยอะแยะแต่เขายังไม่ลงมานะคะ แต่เราก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาไม่ได้กลัวคนนะคะ ยิ่งเวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ย ถ้าใครมาซื้อของกินที่รถขายอย่างเงี้ย เขาจะชิงเลยนะคะ เขาไม่ได้กลัวนะคะ เหมือนนกบ้านเรานั่นแหละ เห็นไหมคะ สวยมาก เห็นไหมคะเนี่ยความสุขตอนนี้ที่เรามี เห็นไหมคะ บางตัวก็แบบยังไงอะอู้เสียงดังวกเวกวกเวกมีความสุข เห็นไหมคะ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็ให้ดูน้องๆทานอาหารนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ โอเคนะคะ